มาฝึกเดาะเข่ากันครับ จุดสัมผัสบอลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้โยนแล้วก็เดาะโยนแล้วก็เดาะนะครับ แบบนี้ก่อนนะครับ ให้เอาขาลงแล้วก็ขึ้นนะครับ มันจะได้มีแรงส่งนะครับ ปุ๊บขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงแบบนี้นะครับ มาฝึกกันเลยนะครับ ทีละข้างครับ ข้างขวาก่อนนะครับหนึ่งจับ หนึ่งจับ หนึ่งจับ พอหนึ่งจับได้แล้วครับสองจับครับ ตามองบอลตลอดนะครับ สังเกตนะครับว่าขาขวานะครับ จะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ครับ และขาซ้ายนะครับ จะขยับตามตลอดนะครับ สังเกตดีนะครับสามครั้งครับ ต่อไปครับสี่ครั้งนะครับ พอเราทำได้เยอะแล้วนะครับ เราก็จะมาทำข้างซ้ายบ้างนะครับ อย่าทำแต่ขวานะครับหนึ่งจับทำเหมือนกันเลยหนึ่งจับ พอหนึ่งจับได้แล้ว เปลี่ยนเป็นสองจับสองจับ ต่อไปนะครับสามจับครับ เหมือนกันหมดเลย ขาซ้าย ยกขึ้นลงขึ้นลงขาขวานะครับ ก็ขยับตามลูกบอลตาก็มองบอลเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับสี่จับ พอเราทำได้เยอะๆแล้วนะครับ เราก็จะมาฝึกเดาะสองข้างครับสองข้างนะครับ จะเหมือนการซอยเท้านะครับ ยกขาขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขยับอัตโนมัติเลยนะครับ ตามองบอลเหมือนกันครับ